โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันอ้อมหลังเราไปเอามุมร้อยทีนะ
นี่เขาเรียกว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าไฟตรงใช่ไหม
มุมร้อยมุมไรเอาหมดเลยเหรอ
ศึกชิงมุมร้อย
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าไฟตรงใช่ปะ
ก็ขับวน
ไฟตรงปะ
ขับวนไปจังหวะจะเจอกำแพง
ก็ขับวนไปอีก13 นาทีน่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลังอยู่นะ
นี่ไหวปะเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าไฟตรงแหละเนาะ
อีเหี้ยกูอยากชน EPCX ว่ะ
หน้าชนมันนะเดี๋ยวมันยิงตกอะหันหลังหันหลังลง
ลงแล้วนะลงแล้ว
พี่มาได้ยินไหมเขาหันหลัง
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
กูบอกให้ถอยก่อนเพราะว่าเพื่อนยังไม่มา
เราถอยได้
ใครมือ
พอมันขึ้นรถไม่ได้แล้ว
อย่าเมออย่าเมออย่าเมอมันขึ้นรถไม่ได้ถอยมาลงได้ถอยมาได้ถอยมาลงได้ถอยมาลงดิถอยมาเซตดี้
ต่อให้มันยิง
ถอยมาเซตดี้ต่อมันยิงดิ ถอยมาถอยมามันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเอาเวอร์ชันเราเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะได้รถเราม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 า มามามาเราจะลงไหมเราลงไหม
อย่า
อย่าเพิ่งรอ
คือถ้าสมมติว่าเราขับรถไปจอดที่ไหนก็ได้แล้วมันขึ้นไม่ได้เราก็วนไปจอด
อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง
ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะวนไปเราวนไปได้ เอายังไงเราจะจอดเราต้องถอยมาจอดไหม
ต้องลงไม่ต้องลงมันไม่ได้มีเวลา
เราจะถอยมาจอดไหมทำดีๆมันยิงให้เราตกอย่าเฉยๆดิ
ให้มันวิ่งนั่นน่ะ
แต่ปืนมันอยู่ข้างหน้านะตอนนี้ปืนมันล้ำนะ
มันยิงถึง
ไม่ใช่เรา
เรามาจอดตรงนี้มาจอดตรงนี้มาแล้วก็ลงตรงนี้ตรงพุดดิ้งตรงพุดดิ้งเราลงตรงพุดดิ้งมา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 
อยู่ไหนแล้วเพื่อน
สีขาว
2 3 1 2 3มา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 ปืนมันอยู่ข้างหน้า
แล้วถูกปะ
เล่นกันไปก่อนเลย
รีบมานะ
ไปยิงอะไปปืนไกลเราอะ
ได้เยอะแพ็คได้เยอะแพ็คได้เยอะแพ็คได้เยอะเร็ว
หลังบ้านสู้ๆ
แพ็คหน้าไม้
พอย
เดิมนะมีสตินะหลังบ้าน
ลมนะ
ไม่คือถ้าจะดันก็ดันไปให้ถึงบ้านเขานะไม่ต้องเล่นระยะปืนเขา
มันอยู่ซ้ายสองกระบอกนะ
กินศพไอ้กินไอ้เพื่อนมา
ฝั่งซ้ายฝั่งไหนซ้าย
ซ้ายซ้าย
เยอะนะเพื่อนเราลงเยอะลงเยอะลงเยอะ
ไปเลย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 
ไป
ส่งมาพี่เปียวตายแล้วพี่เปียวตายแล้วพี่
กลับไป ปืนซ้ายมันล้มนะพี่ต่อได้
ล้มไปเดี๋ยวพี่
เปียว
ต่อได้นะ
หลังบ้านมาทำหน่อยหลังบ้าน
เดินลมนะไม่ตายไม่ตายเดินลมเฉย
พี่กินพี่ยาวเลย
ลมเฉยไม่เป็นไรสวย
เลยเราไหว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 ปืนล้มหมดเลย
ตายฮีโร่
ปืนล้มหมดเลย
เยี่ยวเพื่อนกูไปไหนสัตว์
เดี๋ยวเดินไปทำให้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ฮารุ
คันหน่อยคันหน่อยโดนซ้
หนูไม่เห็นไม้ออกถ้าไม่มันชอบไม่ตรงไอ ภาพอ่ะมันตรงยาก
เพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่พี่
พี่ควินปล่อยเลยพี่ควินปล่อยเลยไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ยิงยิง
ไปถึงบ้านมันทันเดอร์ไปถึงบ้านมันทัน
หนูฝั่งขวาของบ้านเรานะฝั่งขวาของบ้านเรา
ไม่รอ
มีเป้านะ
ทะลุว่าเขาได้ไหม
ทะลุมาทะลุมาเดินจะถึงแล้วเดินจะถึงแล้วเดินจะถึงแล้ว
ปืนซ้ายปืนซ้ายล้มอีกมีไม้มาหาหญิง
บ้านเยอะเกิน
ขอไม้คนนึงขอไม้คนนึงหยินฟีให้ยาวๆเลย
หลังบ้านเยอะเกินดันไปดิไม่ต้องมาเล่นหลังบ้านดันลงไปเลย
ไอ้ไปไม่ซ้ำไป
ฟรีนะ
หนูชูบะเกนอยู่นะหนูชูบะเกนอยู่เล่นกันไปก่อน
เพื่อนเราไปนะเขาเพื่อนเราไปนะ
ทำไมอ่ะไม่ตายไม่ตาย
เราเยอะอยู่
พี่ดิ้งเดี๋ยวหนูไปซ้ำให้ปืนหัวเขียวปืนหัวเขียว
หลังบ้านชนะแล้วดันไป
ดีดันขึ้นมา
เพื่อนหน่อยกลางไฟชุบเพื่อนเลย
หลังบ้านชนะแล้วชนะชนะชนะไม่มีเหลือหลังบ้านแล้วไปเลย
เพื่อนกันเดี๋ยวจะไปเอาเพื่อน
เพื่อน
มีพวกที่มากู้โคตร
เอาเชิญหน่อยเห็นไหมเอาเชิญหน่อยเยอะว่าเราเยอะชุบเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ปืนต้องวนไปบ้านเขาได้แล้วนะ
ไม้มาหาหญิงคนนึงจะฟีดปืนให้ปืนล้ม
ขาด8 คนรีเพื่อนขึ้นมา
ล้มไปเลย
กำลังรีกำลังรีหาเพื่อนหาเพื่อน
แคทหน่อยเอาแคทหน่อย
พี่รู้ตายพี่รู้ตาย
ปืนนี้ยิงปืนนี้ยิงปืนนี้ยิงปืนนี้ปืนซ้าย
แคทหน่อยเอาแคทหน่อย
เฮ้ยเอาเพื่อนมายิงเบรกดิยิงขวาเห็นบ้าง
ไปเอาแคทไปเอาแคทไปเอาแคท
นี่ขวามือหัวแดงอ่ะ
เหี้ยกระจอกควาย
รู้กับปืน
ฝั่งขวาเขาอะมี2 คนนะ
หยินล้ม
แปลปืนแปลปืนหน่อยพี่แปลปืนหน่อย
หยินล้มนะหยินล้มนะ
มานี่แล้วมาช่วยเบรกกับพี่พี่ว่ามันมา
ดิ้งไม่มีเป้าเกมเนี้ยพุดดิ้งไม่พุดดิ้งเป้าเลย
ชุบเลยพี่คิดกลับมาหลังบ้านหน่อยพี่คิดกลับมาหลังบ้าน
ชุบเลย
มันมานะขอ
มันล้มมันล้มหยินยิงให้แล้ว
เอาศพมันออกไปเลย
สองคนหลังพี่หลังพี่หลัง
กำลังไปกำลังไป
สองคน
คนนะสองคนนะระวัง
เลยอยู่นะรับได้เลยแต่ว่าใจเย็น
เพื่อนกักตรงไม่มีเขาเดียวไปกักตรงไม่มีเขา
กดปืนอยู่กูกำลังเอากูกำลังไปเอาลูก
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือเห็นไหม
เขาเอาปืนนะตรงพุดดิ้งปะ
โหลขอปืนเบรกหลังบ้านคนหนึ่ง
ปืนตรงพุดดิ้ง
อย่าเอาศพไปให้มัน
ขอปืนหลังบ้านคนหนึ่ง
มีปืนบ้านเรากระบอกนึงนะเดี๋ยวหญิงจะหันไปยิงขอไม้มา
ตัวเดียวไหว4 คนเพื่อน
เอาศพมันออกมา
ดึงศพเพื่อน
คนหนึ่งข้างหน้าหัวเขียวปืนถูกแล้วเห็นปะ
ปืนซ้ำซ้ำไอ้เชอเชอพี่ขอเชอเชอ
เราเยอะมาก
ไอ้หยิน
เอาศพไปให้มันเอาศพทิ้งไว้ตรงรถได้นะลุมเลยนะหยินไม่ยิงแล้วนะศพทิ้งไว้ตรงรถได้เลย
เพื่อนเอาศพออกได้นะถ้าเขาถึงศพเอาศพออก อุ้มเลยคนละศพเลย
ทับคุยเลยทับคุยเลยตายคุย
ตาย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 
ไม่พูดกันเลยอ่ะยังอ่ะขอด่าหน่อยได้ไหมไอ้เหี้ย
อู้เดี๋ยวกูพาไปไว้ในถังขยะดีกว่า
หมอมาแล้วนะ
ไปอยู่กับถังขยะเลยปะ
มาแล้วเอ้ยหมอมาแล้ว
กูงงอยู่นะ
พี่ดอก
ลั่น
เกมที่ไหน
เพื่อนเมื่อกี้หยินขอแบบไม้โฟกัสเสียงหยินคนนึงเพิ่มได้ไหมอ่ะเมื่อกี้
กูเล่นเป้าคอแทนแล้วมันหลุดเองว่ะไงดีวะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะกูต้องแก้
ดิ
พี่เฉดไม่ได้เซตไว้อ่ะ
เป็นไร
เดี๋ยวพี่ต้องแก้ขึ้นมาแบ่งเราขึ้นมาได้มา
พี่หยินกลับมารับเด้อหน่อยได้ป่ะรถหายวะพี่
วิ่งออกวงก่อนวิ่งออกวงแดงก่อน
เยลลี่ยุบเมืองสุรินทร์
ได้ไหม
ไอพี่เอาของกลับไปปะ
ก็ต้องอยากกิน
ใช่
ฮัลโหลพี่
เดี๋ยวพี่ของเราเป้าแป๊บนึงนะเว้ยแม่งคุณรู้ป่ะเกมเมื่อกี้
เลเวลล่าง
พุดดิ้งเล่นแบบว่าไอ้นี่เลยอะเป้าหลุดตอนที่แบบกำลังยิงอะแต่ว่าพุดดิ้งยิงล้มเยอะมากอะไม่มีเป้าอะ ชมเลยดิ
เก่งมาก
แต่เมื่อกี้เล่นไม่ดีเลยนะ
อุ้ยหลังบ้านเมื่อกี้นี่รถมากกูเมสนั่นเลย
แอบไปกลับไป
เมื่อกี้ตอนต้นไฟอ่ะ
ที่จริงอ่ะฟังหน่อยที่จริงไม่ต้องรีบลงก็ได้นะใจเย็น
ใช่คือเมื่อกี้ถ่วงเวลา
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเก่งมากแต่ว่าแบบหยินนะกดปืนไว้ตอนต้นไฟไม่มีไม้วิ่งมาหาหยินเลยแบบเรียกหลายรอบมาก
ชื่อเลยเรียกชื่อไปเลยได้ไหมอ่ะแบบ
คือรู้ว่าไม่ดินะรู้เห็นแล้วนะปืนมันล้มสามกระบอกแต่แรกเลยแต่คือมันไปไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่าไฟกลางมันยังไม่เคลียร์แต่ที่รู้บอกว่าเล่นไม่ดีอ่ะคือมันอ่ะอุ้มเพื่อนเราไปเยอะมากแล้วแบบมันไม่มีคนเกี่ยวอ่ะคือเพื่อนเราไม่พยายามจะเกี่ยวอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คือถ้าเมื่อกี้จังหวะที่สองไฟกลางเสียรอยแพ้100%เลยนะเชื่อปะ
ยังไงนะรู้ขออีกรอบนึงเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เพื่อนเราอ่ะไม่เกี่ยวเข้าใจไหมหมายถึงว่ายิงให้แล้วไม่เกี่ยวดูหน้าดูหลังด้วยแล้วเกี่ยวศพมาชุบด้วยลูก
ไม่ค่อยอุ้มศพใช่ไหมถูกไหม
ใช่ศพรู้ป่าวที่เขาไปตามอ่ะที่ปืนถืออยู่อ่ะใช่ปะหรือรู้ไม่ได้ตายนะ
มึงเราไปเจอกันที่ไหนน่ะ
ไม่ได้ตายเลยนะต้นเกมอ่ะเมื่อกี้
กูนึกว่าศพปืนกูวิ่งไล่ตามจับ
แม่เราไปเจอกันที่ไหนเพื่อน
ต้องรอเขาประกาศทีนึงพี่
รอใครอยู่ตรงนี้
เราเซตอะไรอ่ะเสียเกาะไปแค่หนึ่งตัวเองเพนสอง
แล้วตอนพี่ฮันโดนชุบเกิดพี่ฮันจะไม่ cast ReShade หรอ เพราะบางคนเขาเป็นแบบ cast ReShade อะไรเงี้ย
รับกันแตกครับ รับกระสุนครับ
พวก obsidian เหรอ obsidian อ๋อผมมีแล้วดิแต่ถ้าคู่เท่าไหร่อ่ะ
ดูดิดูดิดูดิ
อืม
อ๋อ